สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มากระทุนหลักสิบนะครับผม72นะฮะ โอเคเราดูซิว่าวันนี้ จะซื้อฟรีสปินเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคได้10รอบเนาะ bet 5นะฮะจัดไปครับผม ดูซิว่าจะมาไหมครับผม โอ้โหไม่มาครับผมอุ้ย เหลือ22แล้วนะครับผม เอาไงดีเอาไงดีวันนี้มาทุนน้อยด้วยโอเคมาเลย57ละ จัดไปอีกทีดูสิเป็นไง จะติด scatter ไหมครับผม โอ้โหเอาแล้วสิ เหลืออีก37นะครับผม อ่ะกดลองกดธรรมดาดูเฮ้ยเฮ้ยเอา ติด scatter นะครับผมกดธรรมดาเอาละกันเนาะอย่างใดอย่างหนึ่งละกันจะซื้อก็ติดไม่ซื้อ ก็ไม่ติดครับผม กดธรรมดามากระดวงครับจริงๆฮะ ไว้รอเป็นดากันมาแล้ว2ตัวครับผม มาละ3ตัวครับผมเหลืออีก8เกมฮะ รอบนี้ติดเองเฉยเลยนะฮะโอ้โห มาอีก3ตัวครับผมโอ้โหโอเคเลย เป็นแถวละเป็นแถวละหนึ่ง มาอีก2โอ้โหเติมเต็มไปเรื่อยๆครับผม big win ไปอีก1ทีฮะกับ bet 5นะฮะ เฮ้ยน้องไผ่มาอีก1ตัว เอ้ย ultra win ไปครับผมธรรมดาเองนะฮะ อันนี้ก็ได้ธรรมดาครับอุ้ยเอาแล้ว หลักร้อยขึ้นมาแล้วครับผม เหลืออีก4รอบ มาอีกแล้วฮะ เหลืออีก3รอบครับผม ดูซิว่าเป็นเราเป็นดามาไหมมาอีก1ครับ มาอีกแล้วครับผม โอเคสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ super win ใหม่ครับครับผม เหลืออีกรอบสุดท้ายเป็นยังไงมาอีก1ตัว Eagle Spin ครับผมโอ้โหโอเคเลย ธรรมดา โอ้โหวันนี้มาทุนน้อยจริงครับผมรอบนี้ก็จบไปที่891นะฮะ โหยเก็บดีกว่าครับผมมาอย่างนี้ก็บวกประมาณ816ได้นะประมาณนะ800 800กว่า โอ้โห เป็นครั้งแรกที่ลุ้นมากเลย มีหลักสิบก็ได้หลักร้อยนะครับผมเกือบพันนะฮะ ทำไม่เล่นไปนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันหว่างด้วยละกันนะครับผม ในวันนี้ก็กดธรรมดาติดซะงั้นนะฮะทุกทีจะซื้อฟรีสปินแล้วก็ติดนะฮะ โอเคถือว่าวันนี้ดวงดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม